สวัสดีจ้า วันนี้ก็มาพบกับแม่อิ๋วอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้แม่อิ๋วพามาดูต้นคลีบปลาวาฬค่ะ ช่วงนี้ที่บ้านแม่อิ๋วเขาฝนตกนะคะ ต้นไม้เขาได้น้ำฝนเขาก็ดีใจมากเลยนะคะ คลีบปลาวาฬ กระถางนี้อัดแน่นไปด้วย <laughs> ต้นคลีบปลาวาฬเลยนะคะ ลักษณะใบของเขาจะเป็นสีลายเขียวอ่อนผสมกับเขียวแก่ จะมีขอบใบนะคะเนี่ย ขอบใบชัดเจน ปลูกง่ายค่ะ ตัดเอาไปปักปักก็จะเกิดเลยนะคะ ต้นนี้แม่อิ๋วยังไม่ได้แยกออกไปอีก แยกออกไปหลายรอบแล้วนะคะ ตายยากมาก เอาไว้ปลูกช่วยดูดสารพิษได้ด้วยนะคะสำหรับต้นคลีบปลาวาฬ เยอะมากเลยค่ะ เป็นกอเลย กระถางน่าจะทะลุไปถึงข้างล่างแล้ว น่าจะเป็น10กว่าใบนะคะตรงนี้ ปักปักก็เกิด ปลายใบแหลมมากค่ะ หลังจากเราดูต้นคลีบปลาวาฬแล้ว ต่อไปแม่อิ๋วก็จะพามาดูต้นโป๊ยเซียนนะคะ โป๊ยเซียนที่แม่อิ๋วให้ดูนี้เขาจะมีดอกเป็นสีเหลือง โป๊ยเซียนนี้จัดเป็นต้นไม้ที่อยู่ในกลุ่มเสี่ยงทายนะคะ เป็นไม้มงคลแล้วก็เป็นไม้ประดับ บ้านใดที่ปลูกไว้แล้วดอกโป๊ยเซียนมีตั้ง8ดอกขึ้นไปนะคะ จะถือว่าโชคดี นำโชคนำลาภมาให้ สีเหลืองนี้จัดเป็นสีที่เป็นมงคลที่สุดนะคะสำหรับดอกโป๊ยเซียน ดอกนี้ก็หลายดอกนะคะเนี่ย มีหลายสีด้วยกันนะคะ อันนี้ก็โป๊ยเซียนสีชมพู ออกส้มๆ นิยมปลูกเช่นกันค่ะ สำหรับโป๊ยเซียนนี้ชอบแดดรำไรนะคะ การขยายพันธุ์ก็โดยการปักชำ โดยการนำกิ่ง ไปปักชำในน้ำ ให้ส่วนของกิ่งอยู่ในน้ำประมาณ 1 นิ้ว นาน 15 วันก็จะมีรากออกมานะคะ ส่วนใหญ่คนไทยเราจะนิยมปลูกต้นโป๊ยเซียน เพราะว่าอาจจะนำโชคนำลาภมาให้ ถ้าดอกโป๊ยเซียน ถ้าต้นโป๊ยเซียนออกดอกนะคะ ค่ะและพบกับแม่อิ๋วใหม่คลิปต่อไปค่ะ บายค่ะ